สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการย่อยประกาศยำข่าวเสิร์ฟชาวชิปปิ้ง เป็นรายการที่ทีมงานของสมาคมช่วยกันย่อยกฎหมายประกาศของหน่วยงานภาครัฐและที่เกี่ยวข้อง จนได้ประเด็นสำคัญนำมาเสิร์ฟเพื่อนสมาชิก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบแปด เป็นข่าวระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข่าวแรกนะคะมาจากกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประกาศเรื่องกำหนดมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแบตเตอรี่สำรองไฟฟ้าสำหรับการใช้งานแบบพกพา ข้อกำหนดด้านความปลอดภัย พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประกาศใหม่นี้เป็นการยกเลิกมาตรฐานเดิมนะคะที่เคยประกาศใช้ แล้วก็มาใช้เป็นมาตรฐานตามที่ประกาศใหม่ในฉบับนี้ ท่านใดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแบตเตอรี่สำรองไฟฟ้า ก็สามารถเข้าไปหาประกาศนี้อ่านได้นะคะในเว็บไซต์ของสมอหรือเว็บไซต์ของสมาคม ข่าวที่สองมาจากกระทรวงสาธารณสุข เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ ประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ สี่ร้อยห้าสิบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกตามความในพรบอาหาร พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นเรื่องการแสดงฉลากของอาหารในภาชนะบรรจุ ข่าวประชาสัมพันธ์อันนี้นะคะ เป็นอินโฟกราฟิกนะคะทำโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็เป็นภาพสวยงามเข้าใจได้ง่าย สามารถไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ของสมาคมได้นะคะ ข่าวที่สามมาจากกระทรวงกลาโหม เป็นกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับยุทธภัณฑ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กฎกระทรวงนี้จะใช้บังคับเมื่อพ้นกำหนด หกสิบ วัน นับแต่วันประกาศในราชกิจจา ซึ่งก็ประกาศไปเมื่อ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นกฎกระทรวงที่กำหนดค่าธรรมเนียมใบอนุญาต การสั่งเข้ามา การนำเข้ามา การผลิต และการมีซึ่งยุทธภัณฑ์ข่าวที่สี่มาจากกรมการค้าต่างประเทศ เป็นประกาศเรื่องเปิดการไต่สวนการทุ่มตลาดสินค้าอลูมิเนียมอัดขึ้นรูป ที่มีแหล่งกำเนิดจากสาธารณรัฐประชาชนจีน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เป็นเรื่องที่กรมการค้าต่างประเทศ แจ้งให้ทราบว่าจะมีการเริ่มการไต่สวนตามคำร้องของผู้ขอยื่นนะคะ ซึ่งบอกว่าสินค้าอลูมิเนียมจากประเทศจีนเนี่ยค่ะ มีการทุ่มตลาด ก็จะเริ่มไต่สวนกันตั้งแต่วันที่ตัวประกาศนี้ประกาศในราชกิจจา ซึ่งก็ประกาศไปเมื่อ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกรมการค้าต่างประเทศจะส่งแบบสอบถามให้ผู้มีส่วนได้เสียตอบข้อมูลนะคะ ส่วนผู้ที่ไม่ได้รับก็สามารถติดต่อขอรับแบบสอบถามได้ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ประกาศในราชกิจจา แล้วก็ต้องเสนอข้อเท็จจริงและความเห็นภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ประกาศในราชกิจจา ข่าวที่ห้านะคะมาจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา เป็นระเบียบว่าด้วยการดำเนินการเกี่ยวกับเลขสารบบอาหาร พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวระเบียบนี้มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจา ซึ่งประกาศไปเมื่อ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในประกาศก็จะยกเลิกระเบียบเดิมทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใช้ระเบียบที่ประกาศใหม่แทน แต่เลขสารบบอาหารที่ มีก่อนระเบียบนี้ใช้บังคับก็ให้ยังคงใช้ได้ต่อไป ข่าวสุดท้ายนะคะเป็นข่าวที่หกมาจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ เป็นประกาศเรื่องกำหนดด่านศุลกากรสำหรับผู้รับใบอนุญาตนำเข้าส่งออกหรือนำผ่าน วัสดุกัมมันตรังสี วัสดุนิวเคลียร์ กากกัมมันตรังสี และเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ใช้แล้ว พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวประกาศนี้จะใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจา ก็คือประกาศเมื่อ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการประกาศตัวสำนักงานศุลกากรและด่านศุลกากรที่สามารถที่จะนำเข้าส่งออกหรือนำผ่านได้ทั้งหมดรวม ยี่สิบ แห่งนะคะ ซึ่งข่าวต่างๆนี้ค่ะเพื่อนสมาชิกสามารถไปดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของสมาคม และทั้งหมดนี้คือย่อยประกาศยำข่าวสำหรับสัปดาห์นี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณสำหรับการติดตาม